สิ่งที่ผมเจออย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วประเทศไทยมันมีเรื่องที่เราอยากแก้ปัญหาเยอะมากเหมือนกันนะแล้วสตาร์ทอัปเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเป็นหลักเราหิวปัญหาเป็นอาหารเช้าอย่างเงี้ยเขาใช้คำนี้นะผมว่าถ้าทุกคนมาลุกกันมาแก้ปัญหาพร้อมๆกันเนี่ยผมว่าประเทศเปลี่ยนได้เลยนะ
ปัญหาเราเยอะมากในประเทศไทย
<laughs> มีเพียบเยอะมากแต่เพียงแต่ว่าผมว่าโอกาสของสตาร์ทอัปไทยต่างหากที่อาจจะยังมีค่อนข้างน้อยแล้วก็ข้อจำกัดก็ค่อนข้างเยอะคนไทยชอบใช้เทคโนโลยีมาอะไรมาใหม่รับหมดเลยนะแต่ไม่ใช่เทคโนโลยีไทย
ประเทศไทยก็จริงๆแล้วเราก็มีแพลตฟอร์มที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่าง
อืม
ในเรื่องพวกนี้ก็เยอะเหมือนกันอย่าง iTAX ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งค่ะมองว่าจริงๆแล้วธุรกิจ
ถูกต้อง ใช่
จะเรียกว่า FinTech หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เข้ามาอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของประเทศไทยเรายังแบบ โตไปได้อีกไกลแค่ไหนอันนี้มองในมุมของผู้ประกอบการเองอาจารย์มองยังไง
ครับ ก็ผมว่าจริงๆมันยังได้เยอะมากคือจริงๆไม่อยากจะโฟกัสแค่เรื่อง FinTech หรือว่าของเรื่องเกี่ยวเรื่องการเงินด้วยผมว่าสตาร์ทอัปมีเยอะยิ่งดีผมว่าพื้นที่ของเราในการจะมีสตาร์ทอัปก็ยังมีอีกเยอะมากเหมือนกันคือถ้าเทียบกับต่างประเทศเนาะอย่างของอเมริกาคือไม่ต้องพูดถึงนะเรานี่ยังห่างกับเขาไกลพอสมควรเหมือนกันเรานี่ยังแบบลูกอ๊อดอะผมว่ายังไปได้อีกเยอะผมเคยมีโอกาสเป็นสตาร์ทอัปเนาะแล้วผมมีโอกาสเคยเป็นนายกสมาคมไทยสตาร์ทอัปก็ สิ่งที่ผมเจออย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วประเทศไทยมันมีเรื่องที่เราอยากแก้ปัญหาเยอะมากเหมือนกันนะแล้วสตาร์ทอัปเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเป็นหลักเราหิวปัญหาเป็นอาหารเช้าอย่างเงี้ยเขาใช้คำนี้นะคือเรารู้สึกเลยว่าแบบเรื่องนี้ถ้ามีปัญหา วิธีคิดแบบ startup mindset มันจะรู้สึกว่าอันนี้มันน่าแก้นะมันจะหงุดหงิดมันจะคันจะนั่นจะนี่อะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าสตาร์ทอัพ1รายมันก็จะเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาบางเรื่องใครบางคนถ้ามีสตาร์ทอัพสัก100ราย ผมทำเรื่องภาษีไอ้นี่ทำเกี่ยวกับเรื่องของว่าลงทุนไอ้นี่ไปทำเกี่ยวกับเรื่องของแม่บ้านไอ้นี่ไปทำเรื่องของจราจรไอ้นี่ไปทำเรื่องของโลกร้อนไอ้นี่ไปทำเรื่องของคาร์บอนผมว่าถ้าทุกคนมาลุกกันมาแก้ปัญหาพร้อมๆกันเนี่ยผมว่าประเทศเปลี่ยนได้เลยนะอันนี้คือสิ่งที่ผมเชื่อดังนั้นเนี่ย area ในประเทศไทยมีอะไรบ้างผมบอกมีเพียบเลย
ปัญหาเราเยอะมากในประเทศไทย
<laughs> มีเพียบเยอะมากแต่เพียงแต่ว่าผมว่าโอกาสของสตาร์ทอัพไทยต่างหากที่อาจจะยังมีค่อนข้างน้อยแล้วก็ข้อจำกัดก็ค่อนข้างเยอะยกตัวอย่างบางเรื่องละกันเนาะสมมุติว่าผมท้าคุณพัฒน์เนี่ยเปิดโทรศัพท์มือถือแล้วผมฝากดูหน่อยว่าในนั้นน่ะมีแอปไทยอยู่กี่แอปที่ไม่ใช่แอปธนาคาร ผมว่า เผลอๆไม่มีเลย บางคนอาจจะแบบหมอพร้อมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้คือผมก็เข้าใจนะเพราะว่าโอกาสของตลาดไทยอ่ะมันยังค่อนข้างน้อยคือหมายถึงว่าคนไทยอ่ะ ชอบใช้เทคโนโลยี เราเป็นผู้บริโภคที่แบบเก่งเรื่องนี้มากเลยเรื่องเทคโนโลยีมาอะไรมาใหม่รับหมดเลยนะแต่ไม่ใช่เทคโนโลยีไทย คือเราอ่ะเป็นผู้บริโภคที่ดีแต่เป็นผู้บริโภคของเทคโนโลยีต่างชาติหมดเลย ของไทยเข้าไปอยู่ในใจคนไทยได้น้อยมากผมเคยเจอเรื่องตลกร้ายเรื่องนึงเราเปิดแอปมาแอปเราเปิดโทรศัพท์มาเนาะมีแอป2อันคล้ายๆกันเปิดข้างๆกันเลยอันนึงแอปไทยอันนึงแอปต่างชาติพอเปิดแอปไทยปุ๊บนะอยู่ๆมันเด้งโป้งขึ้นมาเขาบอกอุ้ยแอปไทยมันห่วยจริงๆนะกากจริงๆเลยถึงว่าสมควรละอะไรเงี้ยเสร็จปั๊บเนี่ยก็ไปเปิดแอปไอ้ต่างชาติข้างๆอาการเดียวกันเลยโป้งดับไปเหมือนกัน โทรศัพท์เราเป็นอะไรป่ะนะ
ซะงั้น
มันกลายเป็นว่าทัศนคติที่เรามองอะครับว่าของไทยกับของต่างชาติอะเรามองแตกต่างกัน ซึ่งผมว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องของตลาดด้วยที่เราคิดว่าเราอาจจะต้องหาโอกาสว่าทำยังไงให้ คนไทยเราเชื่อด้วยกันเนาะเพราะว่าบางทีผมว่าในภาพรวมอะเราอาจจะถนัดซื้อ ไม่ค่อยถนัดสร้าง คือการสร้างมันใช้เวลาแล้วมันต้องรอกว่าดอกผลมันจะมาได้ ผมว่าผมอาจจะเป็นคนที่โชคดีแล้วกันเนาะที่สามารถสร้างสตาร์ทอัพมาแล้วมันยังไปต่อได้ แต่ในขณะที่บางคนอาจจะไม่ได้รับโอกาสนั้นซึ่งผมว่าค่อนข้างน่าเสียดาย
จริงๆมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง system ของประเทศไทยด้วยไหมคะอาจารย์มองยังไงเพราะว่าอาจารย์เองก็เป็นคนที่เป็นทั้งสตาร์ทอัพด้วยเนาะน่าจะเห็นปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่นอกเหนือจากเรื่องของผู้ใช้งานคนไทยความเชื่อมั่นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการสนับสนุนจากภาครัฐเป็นยังไงคิดว่าเราต้องการอะไรมากกว่านี้ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ผมว่าสิ่งที่แบบทำให้เห็นผลเลยนะคือเรื่องของนโยบายภาครัฐ
อืม
อันนี้ค่อนข้างชัดเจนคือรัฐมีอำนาจเนาะแล้วรัฐอยากให้มันเกิดอะไรขึ้นนะเขาสามารถทำได้หมดเลย ผมว่าอันที่มันเจอแล้วเป็นจุดอ่อนซึ่งมันต่อเนื่องกับเมื่อสักครู่ก็คือว่าประเทศไทยอะเราค่อนข้างเปิดเสรีเกี่ยวกับเรื่องของการให้สตาร์ทอัปต่างชาติเข้ามาได้ง่ายมาก
อืม
ซะจนผมรู้สึกว่าผมเป็นสตาร์ทอัปไทยผมเสียเปรียบไม่เสียเปรียบในที่นี้คือหมายถึงว่ามันมีเรื่องตลกๆเรื่องนึงแล้วกันเนาะ เรื่องนี้เกิดขึ้นน่าจะ10กว่าปีก่อนผมมีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งทำสตาร์ทอัพตัวหนึ่งขึ้นมา เป็น call conference นะครับก็คือแบบเป็นโทรทางไกลอะไรเงี้ยอารมณ์คล้ายๆเหมือน Zoom วันนี้เลย เขาทำตั้งแต่10กว่าปีก่อนอะแล้วก็อยู่ในตลาดประเทศไทยด้วยนะ ออกไปได้ไม่นาน ปรากฏว่าก็มีหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องคลื่นความถี่มาถึงออฟฟิศบอกให้ยุติการให้บริการเพราะว่าผิดกฎหมายเรื่องคลื่น
มันเป็นเรื่อง regulation อะไรหลายๆอย่างที่เป็นอุปสรรค
ใช่ สุดท้ายก็ไม่อยากมีปัญหาก็ shutdown ไป ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานมีสตาร์ทอัพรายหนึ่งครับมาจากสวีเดน ก็ทำธุรกิจคล้ายๆกันก็คือเนี่ยโทรทางไกลคุยอะไรได้ชื่อ Skype เข้ามาประเทศไทย โอ้โหคนใช้ทั้งประเทศคำถามก็คือแล้วเขาไม่ผิดเรื่องคลื่นหรอผิด แล้วแก้ปัญหาไงส่งจดหมายไปหาสวีเดนละไม่เห็นเขาทำอะไรเลยแทนที่เราอยู่ในประเทศไทยเราเสียภาษีในประเทศนี้ด้วยนะแทนที่เราจะได้รับความคุ้มครองหรือรู้สึกว่ามันคือ fair trade เนาะสิ่งที่เราเจอก็คือเราอะอยู่ในประเทศไทยอะดูแล้วอะเล่นในบ้านอะดูมีแต้มลบมากกว่าจะมีแต้มต่อด้วยซ้ำซึ่งผมว่าถ้าเกิดว่าเทียบสิ่งนี้กับอินโดนีเซียนะคนละเรื่องเลยถ้าเป็นอินโดนีเซียเนี่ยคือภายในประเทศเขาต้องแข็งแรงให้ได้ก่อนอย่างตอนนี้ iPhone ก็ยังมีปัญหาเลยนะว่าขายที่อินโดไม่ได้เพราะว่า local content คือส่วนประกอบของโทรศัพท์เขาอะมันมีสัดส่วนไม่มากพอที่จะขายในอินโดได้อินโดกล้างัดอะเพราะว่าประชากรเขา240ล้านคนเขาคิดว่าเขาสู้ได้
แล้วก็มีเรื่องการแบนแอปขายของจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าประเทศไทยเราก็คือเปิดฉ่ำมาก <laughs> welcome มาก
ใช่ใช่ เรา welcome มาก มัน welcome จนผมรู้สึกว่ามันพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย เราจะสร้างนวัตกรรมได้ค่อนข้างลำบากเพราะว่ามันไม่มีแต้มต่อกับการที่เราต้องอยู่ที่นี่และสร้างนวัตกรรมที่นี่มันกลายเป็นว่าเราก็ซื้อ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 เข้ามานะปล่อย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 เข้ามาแต่พอเราเจอ maker มันไม่ค่อยมีซึ่งตอนนั้นที่ผมเคยวางนโยบายไว้ก่อนนู้นนะก็คือผมอยากเปลี่ยนประเทศไทยจากประเทศ user ไปประเทศ maker เราต้องให้พื้นที่ maker ได้โชว์ของอะแต่ว่าเราไม่ค่อยมีพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ซึ่งผมว่าค่อนข้างน่าเสียดายเพราะว่าส่วนตัวผมนะถ้าหากว่าอยากจะเปลี่ยนประเทศเราอะให้มันแบบก้าวกระโดดได้เลยผมว่าสตาร์ทอัพคือโอกาสที่สั้นและรัดที่สุดละถ้าคุณอยากให้มีบริษัทบริษัทหนึ่งที่อยู่มูลค่าประมาณสักพันล้านเหรียญภายในเวลาสัก 2-3 ปี เท่าที่ผมเห็นในช่วง 10 ปีหลังมานะมีแต่สตาร์ทอัพที่ทำได้ ถ้าคุณจะทำบริษัทเป็นแบบเป็นทั่วไปเป็น SME เนี่ยกว่าจะปั้นเป็นหมื่นล้านเป็นพันล้านอย่างนั้นได้ผมว่าใช้เวลาค่อนข้างนานแต่ถ้าสตาร์ทอัพเนี่ยผมเห็นมาเยอะเลย TikTok เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาได้โอ้โหเป็นยูนิคอร์นไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งถ้าหากว่าเรามีอย่างนี้ได้สัก10ตัว20ตัวเนี่ยโอ้โหประเทศเปลี่ยนแน่นอนแล้วภาครัฐมีทุกอย่างที่จะเอื้อให้เขาเติบโตได้เราเห็นของจีนเนาะที่แบบว่าเอ้ย Facebook อย่าเข้ามา Google อย่าเข้ามา แล้วเขาก็แบบให้ไปตู้มันโตคือผมว่ามันเห็นภาพเลยว่า พอธุรกิจข้างในมันแข็งแรงปั๊บเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะพอสมควรเหมือนกันอำนาจต่อรองมันเปลี่ยนไปเลยนะ landscape เปลี่ยนเลย
จริงๆ ตอนนี้ก็มีหลายงานจากภาครัฐที่เขาก็ลงมาดูเรื่องนี้โดยเฉพาะเนาะตอนนี้ที่อาจารย์ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์ทำเกี่ยวกับสตาร์ทอัพไทยเนี่ยมีหน่วยงานไหนที่
ใช่
co เป็นพิเศษด้วยไหมคะ
อ๋อจริงๆมีเยอะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้พี่ๆที่เป็นข้าราชการประจำเนี่ยน่ารักมากคือเขาพยายามจะช่วยเหลือเราจริงๆเพราะว่าสตาร์ทอัพไทยเนี่ยถ้าเกิดเรานับย้อนกลับไปเราเรียกว่ามี อยู่ในสายตาของคนเนี่ยน่าจะประมาณสัก 8-9 ปีที่แล้วตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์ที่ตอนนั้นมีงานแรกคือ Startup Thailand ตอนนั้นเราจัดตั้งแต่ปี 2017 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นเนี่ยมันมีงานแบบใหญ่ๆขึ้นมาเลยแล้วก็ไปกันหมดเลยนะแล้วก็ทุกคนก็เริ่มเห็นภาพแล้วว่าอ๋อสตาร์ทอัพมันคืออะไรตอนนั้นเราจัดงานที่ จริงๆผมไม่ได้จัดกระทรวงวิทย์จัดที่ศูนย์สิริกิติ์คนเข้าไปร่วมงานเป็นหมื่นเลยคือเป็นงาน tech ที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งในเอเชียตอนนั้นเลยเขารู้ว่าเราอยากได้อะไรแล้วเขารู้ว่าประเทศนี้ทำไมต้องมีสตาร์ทอัพมันก็เลยทำให้เขาเริ่มมีมาตรการที่แบบมาสนับสนุนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอย่างของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะดีป้าก็เต็มที่กับเราNIA เนาะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินี่ก็เต็มที่กับเราเหมือนกันหลายๆหน่วยงานครับที่แบบมีทุนสนับสนุนสตาร์ทอัพเนี่ยคือเขาก็เต็มที่กับเรามากๆซึ่งผมว่า บรรยากาศของข้าราชการประจำเนี่ยอันนี้โอเคละแต่ครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องของระดับนโยบายมากกว่าว่ามองสิ่งนี้เป็น priority หรือเปล่า อยากเปลี่ยนประเทศด้วยสิ่งนี้ไหมอยากสร้างนวัตกรรมไหมอยากมีผู้ประกอบการที่สามารถทำเทคโนโลยี Made in Thailand แล้วส่งออกไปต่างประเทศได้ไหมเราเคยจัดงานเป็น hackathon นะครับ hackathon ก็คือเหมือนประมาณนั้นเอาโจทย์ปัญหามาเดี๋ยวเอาสตาร์ทอัพมาช่วยเนี่ยเราเคยมีจัดกับทางกรมสรรพากรด้วย ว่าแบบสรรพากรมีปัญหาอะไรเอาสตาร์ทอัพไปช่วยคิดไหมหรือว่าอย่างของกรุงเทพมหานครเนี่ยครับก็สัก3ปีที่แล้วมั้งตอนสมัยอาจารย์ชัชชาติมาเป็นผู้ว่าปีแรกเนี่ยเราก็ไปจัดอันนี้ด้วยเหมือนกันว่ากรุงเทพมีปัญหาอะไรไม่ต้องคิดคนเดียวนะเดี๋ยวเราเอาสตาร์ทอัพมาช่วยคิดให้มันก็มีโครงการแบบบางโครงการที่ตอนนี้ก็ไปทำงานกับทางกทมจริงด้วยอย่างเช่น ตอนนั้นขาดแคลนเรื่องของเจ้าหน้าที่ call center เราสุดท้ายไป match ได้ก็คือเป็นผู้พิการ
อ่า
ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพที่ทำเรื่องของการสร้างโอกาสให้ผู้พิการไปอยู่กับกทมแล้วก็เป็นคนรับนี้มา win-win เลยเพราะว่า
น่ารักมาก
หาคนอยู่พอดีและอันนี้เขาก็หางานอยู่พอดีก็
<chuckles>
match กันได้พอดีหรืออย่างพวกพื้นที่สร้างสรรค์เนี่ยครับก็คนจะรู้ได้ไงว่าพื้นที่ตรงไหนเราสามารถจองไปเล่นดนตรีทำนั่นทำนี่ได้ก็มีแพลตฟอร์มอย่าง
ค่ะ
Zip Event ก็ไป co กับทางกรุงเทพมหานครตอนนี้จะไปดูก็ไปดูจากตรงนี้ได้เลย
อา
ครับ
จริงๆต้องอาศัยความร่วมมือกันเป็นเครือข่ายอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะถึงจะทำให้ทุกอย่างมันแบบ
ใช่
ได้ดีที่สุดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด